สวัสดีจ้า ช่องเอพาแซ่บพาทำเด้อจ้า มื้อนี้เอไปเก็บสะเดามาจ้ะ ยอดงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ได้หลายคักเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยเพจ้ะ สะเดาเป็นกำลังเป็นดอกจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ สะเดากำลังเป็นดอก เอามาลวกเด้อจ้ะ กินกับลาบกับป่นจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย ลาบปลาเนาะ กินกับลาบปลาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ เอามาลวกกินกับลาบปลากินกับป่น เวลาเอกินน่ะเอมักกินสดๆเด้อจ้ะพี่น้อง สะเดาอันนี้มันบ่ค่อยขมหลายจ้ะพี่น้องจ๋า กินดิบได้จ้ะ นะ โอ้ย ไปซื้อเขาก็กำละสิบบาทจ้ะพี่น้อง อันนี้ไปเก็บมาได้สองถุงเลยเด้อจ้ะ จะได้สองถาดใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มีแต่ดอกงามๆ แค่ต้นเดียวเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นะ โอ้ย สะออนสะเดาคักพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ไผไปกินกับปลาร้าสับก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป สวัสดีจ้า